จเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายทางวัดไทยน้ำได้ประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการบุรณะอุโบสถวัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพะเงินตำบลไทยน้ำอำเภอโบเทเลจังหวัดพิจิตรขณะนี้ได้ดำเนินการในการสร้างบุรณะอุโบสถหลังนี้โดยความคืบหน้า ตั้งแต่2เดือนที่แล้วได้ดําเนินการตอกเสาเข็มเอกมากจนถึงปัจจุบันนี้ความคืบหน้าคือคณะช่างได้ดําเนินการรอเสาเข็มและจะดําเนินการเทพื้นเพราะฉะนั้นในขณะนี้ก็มีญาติโยมบางท่านบางคน ที่มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญมาในการเป็นเจ้าภาพเสาเข็มเอกมั่งเสาโบสถ์บ้างแล้วก็อุปกรณ์ในการก่อสร้างหรือบุรณะอุโบสถหลังนี้บัตรนี้ก็ได้ดําเนินการมาโดยตลอดเรามมีความจําเป็นในการที่เป็นธนกรรมที่ทางคณะสงฆ์ที่ทางพระสงฆ์เราได้ยืนอยู่ยาวถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยอุโบสถท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างโบสถ์ของวัดไทยน้ําวัดเก่าหลวงพ่อ เ้นก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันเพราะขณะนี้คณะช่างก็ได้ดําเนินการมาถึงปัจจุบันนี้ตามที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะน,นี้แล้วก็จะได้ดําเนินการสร้างบุรณะอุบโบสถนี้สืบต่อไปเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุมโมทนาบุญในการบุรณะอุบโบสถหลังนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ณนะที่วัดไทยน้ําวัดเก่าหลวง,งเมือง ตำบลไทยน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรได้ท,ทุกวันทุกเวลาขอขอเจริญพรสวัสดีค่ะฉันลุงวิการอมรบุญสิทธิ์ทิพนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการของวัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินแห่งนี้มาหลายปีแล้วค่ะซึ่งวันนี้ดิฉันจะได้ขอเรียนเชิญพี่น้องที่มีจิตศรัทธาให้มาร่วมบุญณะนอุโบสถหลังเก่าของวัดท้ายน้ําซึ่งตอนนี้ทางวัดของเราต้องใช้งบประมาณและก็ปัจจัยเยอะมากเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ที่เราจะบุญณะนอุโบสถหลังนี้เพื่อที่จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ลูกหลานที่อยู่ข้างหลังของเราได้มาอุปสมบทได้สืบทอดศาสนา ของเรา การที่เราจะบูรณะอุโบสถในครั้งนี้นะคะอยู่กันประมาณ 80- 70ปีหรือร้อยปีนะคะเราถึงจะได้บูรณะอุโบสถขึ้นมาแต่ละหลังแต่ละหลังในการบูรณะอุโบสถครั้งนี้เราก็อาศัยปัจจัยพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถด,ด้วยกันนะคะฉะนั้นในวันนี้ดิฉันก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาทั่วประเทศได้มาร่วมบูรณะอุโบสถถ้าท่านใดามานะคะไม่ว่าจะมีปัจจัยมากน้อยแค่ไหนทาง วัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลให้ท่านกลับไปบูชาเพื่อที่จะได้เป็นที่ลึกถึงว่าท่านได้มาทําบุญและบูรณะอุโบโสถของวัด้ายน้ําของเราในครั้งนี้ที่เราจัดสร้างขึ้นมาซึ่งก็จะมีรุ่นชนะจนแล้วก็รุ่นบารมีซึ่งสองรุ่นนี้จะสร้างเพื่อหาทุนสมทบมาบูรณะอุโบโสถของเราค่ะซึ่งวัตถุมงคลของเรามีทุกรุ่นทุกแบบที่จะได้ให้ท่านได้มาร่วมเช่าบูชาเพื่อที่จะได้นําทุนตรงนี้มาบูรณะอุโบส ของเราค่ะขอเชิญชวนนะคะที่วัดท้ายน้ําตําบนท้ายน้ําอําเภอโพทะเลจังหวัดพิกิตขอบคุณค่ะ วัดท้ายน้ำอำเภอโพอทะเลจังหวัดพิจิตรหรือวัดเก่าหลวงพ่อเงินขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมหล่อพระประจำทิศ8ทิศเพื่อปฏิสถานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพอทะเลจังหวัดพิจิตรในวันอาทิตย์ที่28มษายน2567ตั้งแต่เวลา14นาฬิกา39นาทีสอบถามรายละเอียดร่วมบุญหล่อพระประจำทิศทั้ง8ทิศได้ที่เบอร์โทรศัพท์0871952914 0817 8 5 3 9 1 5ค่ะ